พี่โจครับรายการ
ครับ
V Reporter ของเราเนี่ยจะเป็นรายการเดียวนะครับที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็ช็อตเด็ดๆของผู้แข่งขันในรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงมาให้ได้ชมกันครับ
อืมนะครับก็เรียกว่ามีแต่เรื่องราวเจ๋งๆ
อืม
อ่าที่หาที่ไหนอะไรยังไงไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนครับพี่เจริญคือเรื่องราวเจ๋งๆเนี่ยมันก็ต้องมาคู่กันเรียกว่าเจ๋งพอๆกับรายการของเราเลย
เฮ้ย
ที่ว่าเจ๋งก็คือผู้เข้าประกวดครับ
นี่กำลังจะพูดถึงใครหรือเปล่า
อ่าพูดถึงน้องอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าน้องเขาบอกเลยพี่ครับถ้าเกิดสมมุติว่ารายการนี้นะครับอ่าเอาหน้าตาด้วยนะครับผมว่าผมตกตั้งแต่ตอนยื่นใบสมัครแล้ว
เฮ้ย แต่จริงๆมันไม่มีแค่นี้ จริงๆเรื่องราวของน้องคนนี้เนี่ยมีอะไรมากกว่านั้น
สวัสดีค่ะ มาจากรายการ The Voice นะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ผ่านเข้ารอบ ดีใจสุดๆ สุดสุดชีวิตเลยไม่เคยดีใจขนาดนี้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากดีใจสุดๆ พี่เขาโทรมา
อ่า
ว่าพี่เขาแจ้งหมายเลขผิด ผมไม่ไม่ได้เสียใจครับ แต่มาเสียใจตรงเขาถามว่า
ผมล็อก
เออใช่ต้องเสียใจ แล้วก็พอรุ่งเช้าก็มีกลุ่มคนชุดดำถือกล้องถือไมค์แล้ว ประกาศข่าวแล้วผมก็เข้าใจว่า สงสัยเขามาถ่ายโรงเรียนผม
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพี่สองนะครับ วี เจ นะฮะจากรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงได้ข่าวว่าที่นี่มี หนึ่งท่านเข้าไปประกวดรายการนี้ เขาอยู่ไหนฮะ เด็กชายธนนท์ เด็กชายธนนท์อยู่ไหนฮะ น้องๆทุกคนครับเรามาร่วมรุ้นกับเพื่อนของเราในคนนี้ที่กล้าเข้าไปออดิชั่นกับรายการระดับประเทศระดับโลกที่ทั่วโลกเขาให้การตอบรับอย่างดีมากๆหนึ่ง สองสามหนึ่งเลยครับ แสดงความยินดีกับคุณข่าวของเรานะครับไปออดิชั่น โอ้โห
ก็รอบ blind audition เนี่ยนะครับ อยากให้พ่อกับแม่มาดู แต่ว่าติดตรงที่ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายมันมันเยอะสามคน แม่ว่างงาน พ่อขับแท็กซี่ ที่ภูเก็ตครับ ใจก็หวังว่า เผื่อเข้ารอบลึกๆนะครับ ก็อาจจะได้ไปร้อง แล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาเป็นค่ารถค่าอะไร อยากให้พ่อมาทุกรอบ อยากให้ พ่อแม่พี่มาทุกรอบเลย
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ก็บอกกันสักคำเป็นไร ว่ามีใครที่มาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่มาทำร้าย คนอย่าง ฉัน
ปกติชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
ก็เพิ่งมาร้องสตริงครับ
เพิ่ง
ก่อนหน้าร้องอะไรอ่ะ
อืม
ร้องลูกทุ่งครับ
เออขอลูกทุ่งสักท่อนหนึ่งเพลงโปรดของคุณเลยอ่ะ
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่าน น้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิง รักจริง หนึ่งนา
เฮ้ย ทำไมไม่ร้องเพลงนี้
ฟ้า เธอมีส่งมา ให้เธอมีใจ เกือบวินาทีสุดท้ายแล้วจริงๆที่พี่ก้องหันมามองเราโค้ชของเรา
ก็กะว่าเดี๋ยวร้องเสร็จก็ลงมีคนกด เพราะว่ากะว่าร้องเอาเพลงนี้ร้องให้พ่อฟัง
แต่สิ่งที่เราเคยแบบ เราเคยกดดันตัวเองมาหรือสิ่งที่เราเคยไม่มั่นใจตัวเองมาวันนี้รู้สึกไงบ้าง
มันหมดทุกอย่างเลยครับมันโล่งมันเบา
ในรอบแข่งเราต่อไปจะกลับมาลูกทุ่ง
ก็ถ้าเขาให้ร้องก็ยินดี
โอ้ย
เพราะว่าผมลูกทุ่งอยู่แล้ว
นี่ขอทีนึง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 
อยู่บนเวทีเนี่ยน้องเขาก็จัดเต็มโชว์พลังเต็มที่
คือง่ายๆ บอกทุกคนก่อนนะครับว่าโค้ชเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์รู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ไม่มารู้ประวัติประวัติอะไรไม่มี
ไม่ ไม่มีคะแนนความสงสารใดๆทั้งนั้น เพราะเนื่องจากว่ารายการของเราขึ้นมาปั๊บก็ต้องร้องเลย
ใช่ ฟังเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้เป็นไงพอปล่อยให้น้องเขาร้องเพลงลูกทุ่งเท่านั้นแหละนะฮะ
อืม โอ้โห
เสียงมัน
เฮ้ยแต่แปลกใจเนอะทำไมน้องเขาแบบว่าไม่ร้องลูกทุ่งตั้งแต่แรก
อ้าวเขามาได้หลายสไตล์
เก็บของดีไว้อย่างนี้นะ
อ่าถ้าเกิด
เอาไว้รอบหลัง
แล้วถ้าโค้ชไม่เลือก เก็บเก็บกลับบ้านเลยนะ
ๆเอ้ยไม่รู้จะเก็บทำไมนะ
เก็บกลับบ้านเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะมีโค้ชเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
พี่ก้องได้ของดีเข้าไปอยู่ในมือแล้ว
จริงจริงจริง
แต่ว่าเรื่องราวของน้องนนท์เนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นี้ตอนนี้เบรกกันแป๊บหนึ่งกลับมาดูเรื่องราวของน้องนนท์กันต่อครับ
ๆครับ